สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับ WTF Channel กับผมสไปนะครับก็วันนี้วันถูก ขออภัยครับวันนี้วันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับก็ อีเวนต์ใหม่นะครับตัวละครใหม่ ชื่ออะไรเนี่ย Veranda หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถก่อนนะครับ ความสามารถก็ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทได้รับเงินเดือนเพิ่ม 90% นะครับ ก็จะเยอะกว่าอลิสนะ เพราะอลิสแค่ 86 เนาะ แล้วก็ skill นะครับ skill เพิ่มค่าผ่านทาง 25% ผมว่าเยอะนะเพิ่ม 25% เพิ่ม 25% ก็โอ้เยอะมากเลย เนี่ย น้อยกว่าตัวคุโรมิแค่ 5% เอง ผมว่าก็เยอะอยู่นะ skill ก็ดีนะ ก็ การ์ด S บวกก็สามารถหาได้จากอัลบั้มนะครับ คือต้องมีเงา อะไรอะ เงา Veranda A แล้วก็ไดอาน่า A บวก เมโลดี้ A บวกแล้วก็เงาของ Veranda A บวกนะครับก็จะได้ S บวก แต่ก็มีการ์ดเอ้ยไม่ใช่ S บวกดิ S นะครับ ขออภัย S นะครับ ถ้าสมมุติเราได้การ์ด S แล้วก็ สามารถรวม fix ได้ครับเอา S Veranda 25 กับ S อะไรก็ได้25นะครับมารวมกันก็จะได้เป็น Veranda S บวกนะครับ ถ้าได้การ์ด S รับ100เพชรนะครับถ้าได้ S บวกรับ300เพชรนะครับอีเวนต์หมดในวันที่10เดี๋ยวก็จะลองหากันนะครับก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ก็ลองเล่นๆดูว่าแพ็คก็มีแค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวลองเปิดกันเลยครับ ได้แต่ B ผมว่าคงไม่ได้มั้งเนี่ยคงต้องเปิดการ์ด S เลยนะเนี่ย มาเดี๋ยวลองเปิด การ์ด S ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไดอาน่า ครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมนะครับ